ก็สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้นะครับ หลังจากที่เราได้ ถ่ายดาวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้รวมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีซอสมันนะครับ นี้นะครับที่ผมได้ไปถ่ายมานะครับ ก็จะเป็น แสงดาวเปล่าๆนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการรีทัช อื่นๆนะครับ ผมก็จะเอามาซ้อนใส่กับวัดป่าภูก้อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเอามาใส่นะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนิดหน่อยนะครับ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าว่าวิธีการทำยังไงครับ ง่ายมากก็ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เอา layer มาแปะใช้ masking บัง แล้วก็เปลี่ยน blend mode นะครับ blend mode ของ ตัวที่เรามาซ้อนนะครับ แสงดาวที่เรามาซ้อนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ข้างบนนะครับ อันนี้ข้างล่างนะครับ นะครับ ขั้นแรกเราก็เปิด ไฟล์รูปขึ้นมาหนึ่งรูปที่เราต้องการที่จะซ้อนนะครับ จากนั้น ผมก็จะกด Ctrl A นะครับ Ctrl A เพื่อเลือกเอาทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl C Copy นะครับ หรือ นะครับ Select All นะครับ แล้วก็ Edit Copy นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมา วางนะครับ Ctrl V นะโอเค พอ Ctrl V เสร็จนะครับ ก็ผมก็จะหมุนนะครับ หมุนว่าว่า เราต้องการที่ ตำแหน่งไหนนะครับ ขยับแล้วนะครับ กด Ctrl T นะครับ Ctrl T Transform นะครับ ผมก็จะหมุน ว่าอยากให้จุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขออนุญาตลด opacity ดูนะครับ ว่าว่าตำแหน่งมันจะอยู่ตรงไหนดีนะครับ ผมเอาอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เอาอยู่ตรงกลางนิดนิด ขยายนิดหน่อย โอเค ตัวโบสถ์เป็นจุดศูนย์กลางแล้วนะครับ อยู่ที่จุดศูนย์กลางของดาวหมุนแล้วนะครับ ผมก็กด enter นะครับ ผมก็ opacity ร้อยเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ง่ายมากเลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน blend mode มันนะครับ ผมก็จะลองดูว่าอันไหนที่แบบแนบสนิทเนียนนะครับ ก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ soft light ก็ดีนะครับ แต่ว่าแสงดาวมันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ hard light ก็ ก็ ก็สวย แต่ยัง วิบวิบ นะครับ พิน อ่ะ ผมเลือก pinch light นี่ละกันนะครับ ก็ ก็ดูดาวไม่เยอะดี แล้วก็แสงดาวค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ย่อลงนิดนึง โอเคนะครับ จากนั้นผมก็จะมาใช้ masking บังนะครับ layer mask อีกนะครับ ก็เครื่องมือ brush tool นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็บัตรออกส่วนไหนที่ผมไม่ต้องการนะครับ จากนั้นก็ ผมก็จะระบายไปนะครับ ระบาย ระบายในส่วนที่ ที่เป็นส่วนที่มันทับอยู่นะครับ ส่วนของตัวโบสถ์นั่นเองนะครับ ระบายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ระบายไปเรื่อย ซูมดูนะครับ ปรับขนาดหัวแปรงให้เหมาะสมนะครับ ก็บัดไปเรื่อยค่อยๆนะครับ ทำใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ บัดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับ โอเค ได้แล้ว พอจะได้แล้วนะครับ พอได้แล้ว คือ คือ blend mode เนี่ย ก็ ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่นะครับ ว่าเราจะใช้อะไรนะครับ อันนี้ผมคิดว่าตัวนี้ผมมันสวยนะครับ ดาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ดาวมีความสว่างพอดีพอดีนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ ใน ใน ในกรณีนี้มันจะมีเงาสะท้อนด้วยนะครับ ผมก็เลยจะทำเงาสะท้อนด้วยนะครับ ปกติมันก็ ก็ถ้าเกิดเราถ่ายไม่มีเงาสะท้อนนะครับ ไม่ได้ราดน้ำเนี่ย มันก็จะไม่ต้อง ไม่ต้องทำในขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ผมก็คัดลอก layer ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกลับมันนะครับ Flip World นะครับ ปึ๊บ อยู่ยอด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 นิดนิด จากนั้นก็ทำ เอ่อ ให้มันดูมี perspective perspective ตาม ตามเงาสะท้อนนะครับ โดยปกติโดยปกติแล้วเงาสะท้อนมันจะ น้อยกว่านะครับ แสงมันจะเบาบางกว่าตัวหลักนะครับ ลดลงน้อยๆเลยนะครับ น้อยๆเลย นะครับ แทบแทบที่จะไม่เห็น นะครับ โอเค น่าจะได้ละนะครับ พอมันเลยมานะครับ เราก็ บัดคืนนะครับ ตรงนี้แล้วก็บัดนะครับ อาคารแล้วก็บัดบัดหน่อยบัดหน่อยนะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วง่ายมากเลยนะครับสำหรับ การซ้อน ดาวนะครับ ที่เราได้ไปถ่ายมาแล้วก็มามาซ้อนใส่กับกับตัวอาคารนะครับ ที่วัดป่าภูก้อนนะครับ ต้อง เอ่อขอขอบคุณพี่โสรยาด้วยนะครับที่ support ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพาไปถ่ายนะครับ เปิดไฟปิดไฟ พาราดน้ำนะครับ แล้วก็เลี้ยงข้าวเย็นด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่โสรยาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ ไปไหว้พระสักการะพระ ได้ที่วัดป่าภูก้อนนะครับ อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ติดต่อพี่โสรยาโดยตรงได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ต้องขอจบ การ present นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามนะครับสำหรับ คลิปอื่นๆได้ที่ chanwity.com นะครับ สวัสดีครับ